ภาพนี้ชื่อภาพ Strawberry Moon นะโดยจิตรกรชาวอังกฤษพอล อีแวนส์ความน่าสนใจของภาพนี้ก็คือครึ่งบนของภาพที่เป็นท้องฟ้า แล้วก็ครึ่งล่างของภาพที่เป็นทุ่งดอกไม้เนี่ยมันเป็นเทคนิคคนละอย่างกันเลย ในส่วนของทุ่งดอกไม้เนี่ยเราแทบจะเห็นว่าเหมือนจิตรกรไม่ได้ใช้ฝีแปรงด้วยซ้ำแต่ใช้การสะบัดสีสะบัดสีนะครับให้เป็นสีเขียวๆลงไปแล้วค่อยแต่งแต้มดอกไม้ไปทีหลังนะศิลปินที่ใช้เทคนิคการสะบัดสีสร้างภาพเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับคนที่ดังมากก็คือแจ็คสันพอลลักที่เป็นชาวอเมริกัน แต่ผมคิดว่าภาพนี้เนี่ยมันน่าสนใจไปอีกขั้นหนึ่งก็ตรงที่ว่ามันใช้เทคนิคการสะบัดสีเนี่ยไปผสมกับเทคนิคการวาดท้องฟ้าแบบเรียบๆนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยเราก็จะเห็นโบสถ์เป็นเห็นเป็นสถาปัตยกรรมนะครับคือข้างบนเนี่ยมันจะดูสงบมากๆ แล้วก็มีดวงจันทร์ด้วยส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็จะดูยุ่งเหยิงวุ่นวายทำให้ภาพนี้เนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมากๆ